ไอ้ยาจากล้างตั้งแต่เมื่อวานยังไม่มีลูกค้าเลยสักคนอีนี่ก็จับไปจับมาจับไปจับมาจับแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะจับเก่งที่หายเลยเนี่ยเมื่อคืนก็จับให้กูสักดอกหนึ่งแล้วเคลียร์หมดเลยมาจ้าโจ๊กร้องๆจ้าโจ๊กร้องๆ
โอ้ย แกแห้งได้ป่ะโจ๊กอ่ะอันนี้เด็กร้านแบบเหรอ
อันนี้เมียอัว
เจอกันได้ไง
ย้อนไปสมัยที่อัวมีรถเข็ง
อ่า
อัวก็เข็งรถเข็ง
แปะเอาจานหนึ่งแปะเอาถ้วยหนึ่งโจ๊กพิเศษถ้วยหนึ่ง
อ่ะ
น้องพี่กำลังฟังประวัติเมียแปะ
เดี๋ยวต่อคิว
อ๋อ
อยู่เห็นแล้วไงต่อ
วังนั้นสมัยนั้นอัวเข็งรถเข็งขายโจ๊ก
อ่ะ
เขียนไปแล้ว
อัวก็เข็ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแปะ
ฮะ
อีนี่มันจะเอาโต๊ะออกแล้วเอาโต๊ะเข้าทำเหี้ยอะไร
มันจะเก่งไง
เมื่อกี้แม่งก็เอาออกเอาเข้าแล้วแม่งก็มาซ้อนกันใหม่
มึงจะฟังประวัติกูไหมนะ
บ้าประวัติ
อัวก็เข็งรถเข็งไปผ่านหน้าบ้านเข็งมันนั่งร้องไห้อยู่ก็เลยถามอีว่าอีอยากกินอะไร อีก็เลยบอกว่าอยากกินหมู หมูกระโจก
หมูกระจก
คืนนั้นก็เลยหมูกระจกอันนั้นคืนเลย
เฮ้ย เอาไม่น่าล่ะแดกกระจก
ขอไปกินด้วยคนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่
กูจะรีบกลับบ้าน
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัยโสโลคิดนะครับผมเรามาเล่นเกมกันเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
จะจีนหรือจะไทย
ไอ้ ไบโพล่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วก็พูดไทยหรือพูดจีน
แล้วอีนั่งมันไปนั่งทำไมน่ะ
อ้าวก็คนไม่พอก็เลยมานั่ง
อ๋อดีดีดีช่วยทำมาหากิน
เขามาแล้วมึงว่าจะไปมาไปอ่ะ
เฮ้ยของผม
ฮะ
เดี๋ยววันนี้ครับผมมีเกมมาให้เล่นชื่อเกมว่าโจ๊กร้อนๆไม่มีช้อนจะกินยังไง
น่ะไอ้เหี้ยชวนเล่นต้องติงอย่างนี้อีกแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นเพราะอย่างนี้ไงเลยไม่มีลูกค้าแม่งก็ชวนแดกแต่ของร้อน
นั่งก่อนกูขอร้องอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ทำไมมึงไม่คิดคอนเทนต์อื่นบ้างวะ
ๆไม่น่าทำไมไม่มีลูกค้าแม่ง
กติกาคือเราไม่มีช้อนผมจะตักโจ๊กเสิร์ฟให้ทุกคนคนละถ้วยแต่ว่าเราไม่มีช้อนไงก็ต้องมาจับฉลากว่าจะได้ใช้ item อะไรในการกิน
อ๋อ
โจ๊กร้านที่นี่แม่งกินยากกินเย็นไปร้านอื่นดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้ที่ร้านอื่นมีช้อนมีอะไรให้นะเว้ย
แต่โจ๊กร้านอ้วอร่อยบอกเลยอร่อย
ชนะอะไรอะไร
ชนะเก่ง
อ๋อเก่ง
ฮะอะไรอะไรนะ
ชนะเก่ง
ชนะแล้วเก่ง
ชนะเก่ง
ชนะแล้วก็เก่ง
ใช่ชนะแล้วเก่ง
พี่ว่าเฟรมไอ้เฟรมมันโบกข้างนึงพี่โบครับพี่ต้าเขาฉีดวัคซีนมากี่วันละ
ออกแล้ว
สองแล้วคือตอนนี้เฟรมมัน
มันหนักไปฝั่งนึงเหรอ
ใช่มันโบครับพี่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
เอาขึ้นไปตามเอา
ไปกับพี่ไปกับพี่ไปกับพี่ ไป เฮ้ย ปลุกได้เลยเหรอวะ
ปลุกเลยไม่ต้องเคาะด้วย
เฮ้ยเคาะก่อนที่ห้อง
ไม่ต้องเคาะเลย
เอ้า
เคาะไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย ตื่นไปโอ้โหหัวกำลังแล่นเลยแม่งเฮ้ยหัวพี่ต้ากำลังแล่นเลยไปเร็ว อะไรไปพี่ต้า
วันนี้มีอะไรกิน
โจ๊กหมู
โจ๊ก
ใช่
ดีเลยยังไม่ได้กิน
เห็นไหมมันยังเห็นยังไม่กินข้าวทำหน้าตาคนเพิ่งตื่นทำดีๆทำหน้าตาดีๆอย่างกับผมปลุกพี่มาเนี่ย
ตั้ง
เหี้ยวะ
ยังไม่ได้แปรงฟันไง
อ๋อไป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  ไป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 
ไปกินโจ๊ก
ฟันก่อนโอ้โหอย่างนี้ไม่คุยกันแล้ว
คนเพิ่งตื่น
ครับเดี๋ยวไปกินจะจัดที่ไว้แล้วพี่
จัดที่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ไหนกินนี่ไงปกติกินตรงนี้ไง
นี่
อันนี้มัน
ดิเฮ้ย ทำงานดิเฮ้ย
ก็วันนี้พวกมึงถ่ายกันไหมเหรอ
ก็ใช่ไงก็ถ่ายไงแต่
ปกติกูกินตรงนี้
เฮ้ยเอาแปะ กินเหม็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน
มานะ
เฟรมมันว่าง
ก็ถ่ายกันไปเลยเดี๋ยวกูกินโจ๊กเงียบๆ
ก็รู้แล้วว่าถ่ายกันแต่ เฟรมมันว่าง
ได้เพื่อน โอ้โหปากมึงเป็น เหม็น
อะไรเอาอะไรล่ะ
เฮ้ยไต่นั่งก่อนนั่ง
มึงก็ถ่ายกันไปสิก็วันนี้ก็พวกมึงได้โชว์คอนเทนต์อะไรกันถ่ายอะไรกูก็ไม่รู้ด้วย
คิดซะว่ามาอุดหนุนร้านอ้วนแล้วกันนั่งก่อน
นี่อาแปะ
นั่งก่อน
กูกลัวเขาแม่งร่วงลงไปในหม้อโจ๊กมากเลย
นี่ยืนยันครับผมผู้แข่งขันมีทั้งหมด3คนครับพี่ต้าแค่มานั่งให้เฟรมมันดูมีอะไร
กินข้าวเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ให้กูไปนั่งตรงโต๊ะกินข้าว
เอาตรงนู้นมันก็นั่งได้อะถ้านั่งตรงนู้นได้จะให้นั่งตรงนี้เหรอ
ถ้านั่งตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้นั่งไม่ได้ไหม
อะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไม่ใช่มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว มาโจ๊กกำลังได้ที่แล้วเดี๋ยวตักให้อาเดก่อนเลยเอาเยอะหรือเอาน้อย
เอา กลาง
กลางเอาหมูเยอะไหม
หมูไม่ต้องเยอะฉันไม่ชอบกินหมูเท่าไหร่ฉันชอบกิน ข้าว
แล้วกูกลับขึ้นไปนอน
เฮ้ยกินก่อน
ตายอยู่มึงก็ฟังไปสิ
กินก่อน
ข้าวเอาเยอะไหม
เอานิดเดียวค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวมึงเอาแค่นี้ไหม
มันก็น้อยไป
โอ๊ยไม่ให้มัน
ไอ้ยัดแปะก็โกงต้องติงเหมือนกันเนี่ย
เอาให้ข้าว
ให้เลย
เดี๋ยวคืนนี้ไม่แต่งให้เลย
โอ้ย งั้นกูต้องทางดีๆแล้วล่ะ
มึงไม่เหมือนอาแปะมึงเหมือนแขกมาขายโรตี
โอเคครับผมตอนนี้ก็ทุกคนก็
ช้อนอาแปะ
ได้อ่ะเนี่ยจะเข้าสู่การจับฉลากพอดีชื่อเกมเราชื่ออะไรโจ๊กร้อนๆไม่มีช้อนจะกินยังไงถูกป่ะ
นั่นไง
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนจับฉลากเริ่มจากไต๋ไต๋ก่อนแล้วกัน
เปิดเลยใช่ไหม
เปิดเลย ไต๋ไต๋ได้ไซลิงฉีดยาครับผมเอาข้าว
จะอีกนานไหม
ไข่อะไร
หลอดชานม
ชานมไข่มุกครับผม
ไอ้ข้าวยังดีกว่านะเว้ย
พี่เดย์ครับผมพี่เดย์
สอนซ่อมครับผม
ไม่ใช่ได้อะไร
ที่คีบ
พี่เดย์ได้ที่คีบน้ำแข็งครับผม
โอเคเอาช้อนให้พี่หน่อย พวกมึงถ่ายทำไมกูก็จะกิน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่
กาแฟมาช้อน
อ่ะอย่าช้อน
ช้อน
เอา
อันสุดท้าย
เอาพี่ต้าจับ
อันสุดท้าย
เนี่ยเหลือใบนึงพอดีเลยเนี่ย
ไหนจ่ายพี่หน่อย
เดี๋ยว
อะไร
พี่ต้าได้มือครับผมได้มือครับผมพี่โอ๊ตขออุปกรณ์เลยครับ
มือได้มือ
ฮะ
โอ้ยเชี่ย
ชุบมือเอ้ย
อันนี้คืออุปกรณ์ของพี่ต้า
ไม่ได้เปรียบวะเนี่ย
ของพี่เดย์ที่คีบน้ำแข็ง
เดี๋ยว
ของน้องข้าว
คีบน้ำแข็งแถมมีรูด้วยชิบหายมันจะเหลือ
เอาสีอะไรครับ สีอะไรเอ่ย
ชมพู
โอเค โอเคครับ
ก็ไอ้เฟรมช้อนกูอ่ะ
อ้าวก็พี่จับได้มือพี่จับได้อะไรเมื่อกี้
มือ
ใช่พี่ก็ต้องใช้มือแต่พี่ไม่ได้แข่งพี่นั่งประคองเฟรม คนแข่ง คนแข่ง3คนครับพร้อมหรือยัง
แปะครับปกติที่คีบน้ำแข็ง
คนแข่งกี่คนนะ
3คน
3คนพี่ไม่ได้แข่ง
มึงมานั่งปลาทะเลเข้าใจป่ะ
อะไรวะ
ประคอง
ปิดล้าง
เดี๋ยว
ทุกคนปรุงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่
ใครเหลือ
เฟรมมัน
ไปไหน
เฟรมมันว่าง
เอาช้อน
ไม่ได้มันเอาเขาจับได้มือเอง
จับได้มือ
แต่กูไม่ได้แข่งด้วย
ก็ใช่ไง
นั่ง
จับเวลา10 นาทีนะครับใครเหลือน้อยสุดคนนั้นเก่งครับผม
ทำหน้าเหลืออะไรอ่ะ
คนนั้นเก่ง
ได้มือ
พร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้ว
ใครชนะ
จับเวลาแล้วครับผม
ใครชนะคนนั้นเก่ง
กินได้แล้วกินได้แล้ว
เกี้ยวโคตรร้อนเลย
พี่ต้า ไม่กินข้าวเหรอพี่ต้องกินยาก่อนป่ะนะ กินข้าว
ช้อน
ก็พี่จับได้อะไร
มือ
ก็ต้องใช้มือ เป็นไงครับผม
ไอ้กินได้แต่มันร้อนไง
เดี๋ยวมันไม่อร่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสียรสชาติหมดล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
กูจับได้มือกูต้องกินยังไง
จำไว้จำไว้เด็กดีเด็กดีเคยดูว่าพี่
จำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ใช่
เข้มเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยหลอกกูมาถ่ายวะเนี่ย
ไหนๆพี่ก็มานั่งแล้วไงก็ต้องให้มันเข้ากับบรรยากาศแต่พี่นั่งกินโจ๊กพี่นั่งกินโจ๊กพี่ไม่ได้แข่ง
เข้าใจ
ชื่อคลิปมันคือโจ๊กร้อนๆไม่มีช้อนจะกินยังไง
กินยังไง
ก็พี่จับได้อะไร
มือ
ใช่ก็ใช้อันนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูพี่เดย์
เฮ้ย
อ้าวทำไมคนเรามันต้องให้มันสมอง
เฮ้ย ตอนนี้ผ่านไป2 นาทีแล้วครับ
ทำมืองี้นี่ เหมือนวิทน้ำไปวิทน้ำอ่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้แข่งจะร้องโวยวายหาเลย
โอ้ยพอง
เอาด่าพ่ออีก
พอง เออจะด่าพ่อ
มึงไม่เคยได้ยินที่เขาบอกเลย
อ่ะฮะ
กินร้อนมือกลางอ่ะกินร้อนมือกลางอ่ะ
ไปหมดแล้วมึงอ่ะทั่วสมองแล้วนะ
กิน
ร้อนช้อนกลาง
เป็นไงไต่โจ๊กร้านพี่อร่อยปะพี่เปิดขายได้ปะ
ปิดเถอะ
กูยกกระดกได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เขามันได้ใช้ปาก
จับได้อะไร
มือ
ใช่พี่ต้องใช้มือ
ว่ามีพองด้วย
ลองเปลี่ยนข้างนะพี่
เออ
ลองเปลี่ยนข้าง
ทำมืออย่างนี้มัดโคมัดโค มันเย็นแล้วไอ้บ้าเมื่อกี้มันผ่านมาตั้งนานแล้ว มันเย็นแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวมันไม่ร้อนอ่ะถ้าเกิดมันเย็นอ่ะค่อยตักใหม่
บอยบอยตัดไอ้เชี่ย
แค่กินข้าวแค่นี้กินยากกินเย็น
เออ
บ่นเลยเนี่ย
อย่าไปเล่นของ
เฮ้ยเออเอ้า
กูร้อน
ไม่ทำไมพี่ไม่กินข้าวไม่อร่อยอร่อยวะพามากินข้าวก็ไม่ได้เล่นเกมกับเขาเนี่ย
มึงทำอะไรให้มันดีๆหน่อยนึงมึง
ใช้คำว่าพามากินโจ๊กถ้าอย่างเงี้ยให้กูแข่งเถอะไอ้เหี้ย
ได้
ได้โอเคโอเค
งั้นพี่ต้าแข่งด้วยอีกคนนึงครับแพ้โดนลงโทษ
พี่ทางงานพี่ต้าต้องแข่งแล้วพี่เวลามันเหลือน้อยมากแล้วคนอื่นเขานำไปไกล
เวลาบีบเรียกลงเรื่อยๆแล้ว
โอเคครับนับเวลาต่อเลย
เวลาเดินอยู่ครับตอนนี้ทุกคนคือผู้เข้าแข่งขันครับผมอย่าลืมนะครับว่าใครเหลือเยอะสุดโดนทำโทษครับผมส่วนคนที่เหลือน้อยก็เก่งครับผม อะไรขนาดนั้นนะ
เงียบดิเฮียไอ้สัตว์ไม่มีสมาธิ
มึงลองไปใช้มือแดกเหมือนกูไหม
กูจะเป็นแรปเอกแล้วไอ้สัตว์
พี่เดย์จะหมดแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยยิ่งลึกมันยิ่งร้อนว่ะ
แต่ถ้าพี่ยิ่งไม่กินพี่ยิ่งจะโดนทำโทษ
เอาแล้วบอกกูนั่งประคองเฟรม
ก็พี่บอกว่าเอาแข่งด้วยเอาพี่มาแข่งด้วยเถอะผมก็บอกบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าตอนนี้พี่ต้าแข่งด้วย
เออก็ไก่ชวนมากินข้าวเฉยอะ
พี่จะหมด
ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ
เฮ้ยโอ้โห เหี้ย โอ้ย
เฮ้ย อะไรเขาเนี่ยมัน
ผมหมดแล้วครับ
ตอนนี้อาเดหมดแล้วครับผมพี่เดหมดแล้วพี่เดรอดจากการโดนทำโทษแล้วครับผม
เนี่ยคือกิน ให้หมด
ใช่
เพื่อให้รอดจากการโดน
ทำโทษใครกินหมดก่อนคนนั้นเก่ง
แต่นี่เหมือนกูโดนทำโทษอยู่ในเหี้ยมือแดงไปหมดแล้วไอ้สัตว์
ถ้าพี่ช้าพี่โดนทำโทษนะ
กูรู้วิธีที่ทำให้กินเร็วๆแล้วให้คุ้นเคย เอามือแช่นานๆแช่นาน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ชินยัง ไม่ชินเหรอ
จะไปชินเหี้ยอะไรล่ะก็ชวนกูมากินโจ๊กเฉยๆไม่ใช่
เหลืออยู่20 วิครับผม 10 9 8 5 4 3 2 1
หยุดครับหยุดหยุดหยุด
หมดครับ นี่อร่อยโจ๊กร้านผมอร่อย
อร่อยจะต้องร้อง
โอ้โห
ร้อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตอนนี้พี่เดย์เก่งแล้วครับ พี่เดย์รอดแล้วพี่เดย์เก่งครับผมสุดยอดครับเยี่ยมจริงๆ ส่วนข้าวกับไตก็เหลืออยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรรอดจากการโดนทำโทษสรุปครับผมก็พี่ต้าโดนทำโทษครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูต้องโดนทำโทษอีกเหรอ
ครับผมโดนทำโทษ
ทำอะไร
เอามาตีหลัง
กี่ที
ตีจนกว่าจะสำนึกว่า
เฮ้ยเนี่ย
อาหารเป็นยังไง
ตีตามจำนวนเม็ดข้าว
โอ้โห
ใครจะมานับกูเนี่ย
ฆ่ากูเลย กูจะได้ตายรวดเดียวเลยไม่ต้องทรมาน
โอเคได้
เราต้องรีบรีบจบเพราะจะได้ปล่อยพี่ต้าไปนอนเถอะ
โอเค
กี่ทีตีได้เลยว่า
ตีอะไรนะรีบรีบเล่น
ใช่
จะได้รีบจบจะได้รีบปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
นึกยังนึกยัง
ครับยัง
นึกแล้วครับ
วันหลังจะกินให้หมดไหม
หมดครับแต่มีช้อนมาให้กูด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวคอนเทนต์เราคืออะไร
ว้ายพูดเพราะๆสิ
ครับผม ทีหลังผมจะกินให้หมดครับ
แล้วดูดิเอาหมูไปเยอะด้วยเนี่ย
นิสัยไม่ดี ไม่ใช่มันมีสองแนวไงไอ้ไต่ก็เลยเพิ่มอีกแนวนึงให้มัน balance ให้มัน balance มึงจะเดินสบายๆไง
มันเท่ากัน
แม่พอโดนตีแล้วจิกโกเลยกู
balance
บอกไปแล้วว่ามันจิกโก
เพิ่มไปอีกแนวนึงเพิ่มไปอีกแนวนึง